ถึงคราบ้านเมืองสงบ แผ่นดินทองถิ่นไทยจะต้องได้ลิ้มรสของความสุขกันทั่วหน้า เพลานี้สองย่าหลานก็มีเครื่องหวานมาให้ได้ลองกัน จะเป็นเยี่ยงไรกันหนาเสน่ห์ห้องเครื่อง อนุรักษ์ขนมไทย วอลเอเชียนดีไลท์ สามรสใหม่ขนมไทยจากถ้วยสู่แท่ง เต็มเครื่องเต็มคำ รสชาติไทยแท้ ลองเลย
ไอศกรีมเอเชียนดีไลท์ออกใหม่ล่าสุด ช่างเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเราเหลือเกิน ใส่ความเป็นไทยลงในไอติมได้เต็มที่ กัดไปเจอแต่เครื่อง งง
ผ้าผ่อนท่อนสบายเนี่ยส่งมาสิจะได้เตรียมเก็บเข้าตู้แล้วเดี๋ยวจะได้เตรียมเดินทางกัน อ้าวแล้วนี่นั่งทำอะไรล่ะพ่อแทนที่จะช่วยกันเก็บข้าวเก็บของ
ก็กินไอติมไงครับอย่างเงี้ย
ใครเขาเรียกไอติมกันอย่างเนี้ยพูดให้มันถูกต้องเขาเรียกไอศกรีมไอศกรีมจ้า
You scream? Why you scream? What happened อย่างเงี้ย
เหนื่อยใจไม่ได้เรื่องได้ราวย้อยล่ะของที่สั่งไว้เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ ไปเลยไหมคะ
พูดอะไรไปไหนมาสามวาสองศอกหรือไงพูดใหม่ไม่รู้เรื่องเลย
เรียบร้อยค่ะ ไปเลยไหมคะ
เออพูดจาคะค่ะให้มันถูกต้องไม่ใช่สลับกันไปกันมาเอาไปเตรียมเก็บข้าวของจะได้เดินทางฉันเหนื่อยกับคนบ้านนี้จริงๆ
อืม
ถึงสักทีเรือนท่านเจ้าคุณ
โหเรือนท่านเจ้าคุณใหญ่โตโอ่อ่ามากเลยหญิงย่าผมบอกแล้วให้หญิงย่าค้า ฟอเร็ก จะได้มีเงินทำเรือนใหญ่ๆอย่างนี้บ้าง
ค้าดูเหล็กจะรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟลอเร็กครับหญิงย่า
อ๋อคนละอย่างกันท่านเจ้าคุณท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ท่านก็ต้องอยู่เรือนฝากระดานแบบนี้ใหญ่โตอย่างนี้ไงอ้าวไปเดี๋ยวเตรียมข้าวเตรียมของเดี๋ยวทำขนมขึ้นไปให้ท่านเจ้าคุณกันมีงานใหญ่โตทั้งที
ว่าแต่หญิงย่าเตรียมขนมอะไรมาให้ท่านเจ้าคุณเหรอครับ
ก็เตรียมมาแล้วนี่ไงขนมสี่ถ้วยไงเอาไปเสียเวลาเวลา
สี่ถ้วยเลยหรือ บลัฟกันชัดๆแบบนี้เราจะสู้ได้ไหมนมย้อย
ได้แน่นอนคุณหนูเต
กลับดีไหมนะแต่กลับตัวก็คงไม่ได้
เดินไปดีกว่า
ได้เวลาทำขนมสี่ถ้วยของเราแล้วขนมสี่ถ้วยอันประกอบด้วยไข่กบ
ไข่กบ
ใช่ไข่กบ
หญิงย่านี่พิเรนแท้เอาไข่กบมาทำขนมเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่ไข่กบจริงๆมันเป็นฉายาของมันเฉยๆไข่กบจริงๆก็คือเม็ดแมงลักไง
นี่เหรอครับหญิงย่าคือไข่กบ
ใช่นี่เม็ดแมงลักแต่อันนี้เราต้องเอาเม็ดแมงลักไปแช่น้ำก่อน
เอ๊ะนี่คือเม็ดแมงลักเหรอครับอันเนี้ย
มันก็จะพองขึ้นมาใช่
ไอ้ที่เราเห็นเป็นเหมือนลูกออสหวานๆนั่นก็คือคืออันนี้เหรอครับ
ใช่นี่คือเม็ดแมงลัก
ต้องไปแช่น้ำก่อนมันถึงจะ
อาเธอจัดการสิอาน้ำย่าเตรียมมาให้แล้วเอาเม็ดแมงลักใส่ลงไปแล้วก็คนๆไม่ต้องหมดก็ได้อ๋อไม่ทันแล้วเนาะเออไม่เป็นไรเลยตำเลยเนาะช้อนมีใช้มือเนาะเออดีจังเลย
สมมติผมคือกบนะครับแล้วก็วางไข่ลงไป
เม็ดแมงลักเนี่ยมันก็เป็นพืชตระกูลหนึ่งก็เหมือนใบแมงลักนี่แหละตระกูลเดียวกับพวกกะเพราอะไรอย่าง
ใบแมงลักเขาก็ทำอาหารกินได้ถูกไหมครับ
ใช่ใบแมงลักที่ไว้กินกับขนมจีนอย่างเงี้ยเป็นเหมือดขนมจีนอย่างเงี้ย
อืม เหมือดเวลาเราเป็นลมลมพับไปใช่ไหมครับ
อันนั้นสลบเหมือด อันนี้เหมือดหมายถึงผักที่กินเคียงกับขนมจีนเรียกว่าเหมือดขนมจีน
อ๋อเพิ่งเคยได้ยินว่ามันเรียกว่าเหมือดเนี่ยแหละครับ
จริงเหรอเขาเรียกว่าเหมือดขนมจีนนะมันเริ่มอะเหมือนไข่กบมะ
อ๋อนี่คือ เอ้าจากสีดำๆเมื่อกี้ที่นึกไม่ออกว่าเป็นไข่กบ
ก็ต้องทิ้งไว้ก่อน
ก็จะกลายเป็นลูกออสเร็วๆนี้เหรอครับ
ไม่ใช่คนละกบกัน
ตอนแรกๆเป็นสีดำแล้วสีเทาๆนี่มันคืออะไรอ่ะ
มันก็คือเมือกที่ขึ้นมารอบนอกเม็ดไง
แล้วเมือกมันอยู่ออกมาจากไหนอ่ะ
มันโดนน้ำมันก็ทำปฏิกิริยาออกมาไงเรานี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ไอ้อย่างเงี้ยพูดต่อครับผมขอทำการทดลองนิดนึง
กบเกิดในสระใต้บัวบานโดยแท้เลยเนี่ย
เมือกมันจะออกมาเองเลยอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องทิ้งไว้ให้มันอืดเต็มที่นะที่มันจะไปบานในท้องแล้ว
เฮ้ยอย่างเงี้ยเอืดยังครับ
ประมาณสามวันแล้วเริ่มขึ้นแล้วเหมือนกันลำดับต่อไปคือนกปล่อย
นกปล่อยมีกบแล้วมีนกอีกนี่มันขนมหรือว่าระบบนิเวศกันแน่ครับคุณหญิงย่า
ขนมนกปล่อยหรือที่ปัจจุบันเนี่ยเขารู้จักในชื่อลอดช่อง
นกปล่อยคือลอดช่องนั่นเหรอครับ
คือลอดช่องซึ่งเดี๋ยวเราจะมากวนลอดช่องทำกันอย่างที่สามคือนางลอยหรือบัวลอยข้าวตอกหรือเรียกว่าบัวลอยหรือเรียกว่านางลอย
ข้าวตอกก็คือข้าวตอกบัวลอยก็คือบัวลอยครับหญิงย่า
โอ้โหเดี๋ยวตอกเลยพ่อเถียงคำไม่ตกฟากจริง
ข้าวตอกว่าต้องเป็นกรอบๆบัวลอยมันต้องเป็นแบบ
อันนี้แหละที่เรียกว่าบัวลอยหรือนางลอยก็คือข้าวตอกแล้วเดี๋ยวเราไปลอยในน้ำกะทิหวานไงรู้จักไหม
อย่าให้เห็นเอาไปกินตอนดูหนังนะครับหญิงย่า ไม่ต้องกินได้เลยครับหญิงย่า
เอามันกินได้เธอก็มันสุกแล้วเธอว่าข้าวตอกทำจากอะไร
ข้าวโพด อ่ะเอาอะไรครับ
แต่ใกล้เคียงอะถ้าพูดว่าป๊อปคอร์นก็มีความใกล้เคียง
ข้าวตอก ข้าวไปเผาอย่างเงี้ยเหรอ
ข้าวที่เป็นข้าวเปลือกเนี้ยแล้วเอาไปคั่วไฟในกระทะเปลือกมันจะแตกออกแล้วเนื้อข้างในมันก็จะแตกเสร็จแล้วก็ไปฝัดเอาเปลือกออกก็จะได้เป็นข้าวตอกแบบนี้ และสุดท้ายไอตื้อ
ไอตื้อชื่อเหมือนบ่าวไพร่บ้านเราเลยครับหญิงย่า
บ้านเรามีบ่าวชื่อตื้อด้วยเหรอไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ๋ออยู่ทางนี้ อ๋อพ่อคนนี้เหรอ
ใช่เป็นเป็นทุกอย่างเลย
อ๋อฉันย่าเพิ่งรู้หรือจริงๆก็คือข้าวเหนียวแหละแต่อันนี้ย่าเป็นข้าวเหนียวดำกินกับน้ำกะทิหวานเหมือนกันก็เรียกว่าไอ้ตื้อบางทีอาจจะว่าเอ้ยกินแล้วมันอิ่มตื้อเพราะข้าวเหนียวมันหนักท้องอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็เรียกว่าไอ้ตื้อ
อืม อ๋อ นี่ทั้งสำรับนี่คุณย่าจะกินพร้อมกันทั้งหมดเลยเหรอครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
ใช่จ้ะเวลากินเราเรียกขนมสี่ถ้วยก็คือเอาทั้งสี่อย่างกินรวมในถ้วยเดียวกั้น
โอ ตะกละแท้
มันเหมือนกินรวมมิตรแบบโบราณไง ถึงเวลาทำนกปล่อยของเราแล้วสงสัยไหมว่าทำไมมันชื่อนกปล่อย
สงสัยครับ
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าทำไมมันถึงนกปล่อย เริ่มทำลอดช่องหรือว่านกปล่อยของเรากันเอาแป้งข้าวเจ้ามาก่อนเอาแป้งข้าวเจ้าใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลยนะครับ
อันต่อไปอันนี้จะเป็นแป้งมันหรือจริงๆใช้แป้งเท้ายายม่อมก็ได้นะ
อ๋อเหมือนที่เราเคยใช้ทำขนมกันอยู่บ่อยๆ
ใช่
ทำให้เหนียวอะไรขึ้นสักอย่าง
ทำให้มันเนื้อขนมเหนียวแล้วสุดท้ายแป้งถั่วเขียวอันนี้ก็ให้เนื้อขนมมันใส
อันนี้
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่น้ำใบเตยธรรมดานะอันนี้จะเป็นน้ำปูนใส
น้ำใบ
ที่เอาไปคั้นกับใบเตย
ปูนใสบวกใบเตยอะครับ
ใช่เป็นน้ำปูนใสใบเตยน้ำปูนใสมันจะทำให้แป้งจับตัวแล้วก็ยังไงย่าเคยสอน
ก็ใส่ลงไปก็ค่อยๆใส่ทีละไม่มากนักเพราะเดี๋ยวมันจะสำลักน้ำใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อุ้ยสีสวยจังเลยอ่ะ ค่อยๆตะล่อมเข้าไป
ค่อยๆเข้ามานะ ค่อยๆ
แหมใช้กับสาวบ่อยละทีท่า
เฮ้ยหญิงย่ามันไม่ไหวแล้ว
ขี้บ่นจัง
มันเหนียว
อ่ะ ถ้ามันค้นใหม่ก็จะอ่ะ
ทุกครั้งมันต้องมีครั้งแรกครับ หญิงย่าเคยมีครั้งแรกหรือยังครับ
เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ครั้งแรกหัวใจก็แตกสลายแล้วใช่ไหมครับหญิงย่า
อุ๊ยบางแก้วเขาบอกไว้นี่
<laughs> ใช่ครับหญิงย่า
ไม่ใช่วงบางแก้วนะหมาที่ย่าเลี้ยงไว้
หมา หมา
ยังเหลือแป้งเป็นเม็ดไหม ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีครับหญิงย่า
อ่าไม่มีแล้วเราก็เอาน้ำปูนใสกับน้ำใบเตยที่เหลือใส่ลงไปให้หมด
อย่างนี้ไม่สำลักหรอครับ
ไม่ละพอแป้งมันกวนได้ที่แล้วใส่ลงไปเยอะๆมันจะไม่ไม่เป็นเม็ดละอันนี้เรียกว่าคลายแป้ง
คลาย
เป็นอะไรอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะเราพอคลายแป้งเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาแป้งขึ้นตั้งกวนบนไฟอ่อน
ไฟต้องแรงมากไหมครับ
ไฟอ่อน
ไฟจะได้แรงๆขนมเราจะได้อร่อยเอ้ย
ทำอะไรจ๊ะ
ตาครับหญิงย่ามันไฟมันเหมือนจะไปมอดนะครับหญิงย่า
ไฟมอดเหรอ ย่าก็เหนื่อยเต็มที่ ไม่อยากจะทำแล้วรู้สึกว่าไฟมันมอดกับวงการนี้เหลือเกิน ไม่ใช่เรื่องนั้นเหรอ
ไม่ใช่ครับหญิงย่าหญิงย่าผมทำให้ครับ
อ่ะคนไปก่อน
ต้องทำคนให้เป็นยังไงครับ
กวนไปเรื่อยๆห้ามละมือกวนไปห้ามหยุดเลยแล้วก็กวนให้มันทั่วให้แป้งจับก้นกระทะหยุดทำ
ได้ครับหญิงย่า เราเป็นคู่แข่งกันครับหญิงย่า
นิสัยเสีย
ก็ต้องหยุดบ้างอะไรบ้างสิครับ
เดี๋ยวขนมฉันมันจะเสียหมดเสียชื่อเสียง
เฮ้ยมานั่งกวนยุ่งยากเสียเวลาจริง ของเราหรือใช้แค่นี้แก้ปัญหาก็จบแล้ว
ปัดแมงหวี่เหรอ
ครับหญิงย่า ปัตตะไบเล็บด้วยมือครับ เล็บผม
พอเรากวนเนื้อลอดช่องได้ดีเต็มที่แล้วเราก็จะเอามันใส่
เราใส่ลงไปในถ้วยอะไรครับอย่างเงี้ย
พิมพ์กดลอดช่องหรือว่าเรียกแว่นกดลอดช่องก็ได้แล้วก็กด
เอ้ย
เมื่อกี้เห็นตอนที่ย่ากดไหม
อ๋อนั่น
มันเหมือนอะไรเหมือนของเสียที่นกปล่อยออกมาเขาก็เรียกว่านกปล่อย
อ๋อแต่เขาไม่พูดนกปล่อยอะไรจงจงมาทำเองถึงจะรู้
ให้มันสุภาพไงเพราะมันเป็นอาหารก็ได้ไม่ดูแบบไม่น่ากินอะไรอย่างนี้ได้แล้วนกปล่อยแปลว่าครบของเราไข่กบนกปล่อย
ไอเตอร์
นางลอยไอตื้อเรายังขาดกะทิหวานที่เดี๋ยวจะทำกะทิหวานสำหรับกินกับทั้งสี่อย่างนี้กัน
ครับ
ย้อยเดี๋ยวเอากะทิมากะทิที่สั่งให้คั้นคั้นหรือยัง
ยังเจ้าค่ะ
แล้วทำไมไม่คั้น
ไปคั้นเลยเจ้าค่ะ
จะกินวันนี้ขนมจะ
หญิงย่า
ไปเลย
กินวันนี้
ย้อยมันแอบเล่นอาร์ โอ วี ครับหญิงย่า
อาร์ โอ วี คืออะไร
โอ้เบบี้
อ๋อ นั้น L ร้องผิด L โอ้ ร้องผิด อย่าดู
ขนมสี่ถ้วยนี่มันเป็นขนมโบราณดั้งเดิมมา จะเห็นว่าส่วนประกอบของขนมสี่ถ้วยเนี่ยก็คือพื้นพื้นบ้าง มีแค่แป้ง มีแค่น้ำตาลแล้วก็กะทิแค่นั้นเอง ใช้ในพิธีสำคัญ เช่นพวกงานแต่งงาน งานมงคลต่างๆเนี่ยเขาจะนิยมทำขนมสี่ถ้วยเนี่ยเลี้ยงกัน
แต่ก็คือเป็นขนมของชาวบ้านชาวช่องใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นขนมในรั้วในวัง
ใช่ ขนมพื้นบ้านนี่แหละ เขาก็ทำเลี้ยงกัน เคยมีปรากฏในจารึกตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ว่ามีการทำขนมสี่ถ้วยเนี่ยเลี้ยงคนงานที่มาช่วยขุดสระอะไรอย่างนี้กันไงเออ
อื ม
โดยเฉพาะงานแต่งงานเนี่ยบางทีมันจะมีการมีสี่เตียบ เตียบคือภาชนะชนิดหนึ่งคล้ายๆพาน แล้วก็มีฝาปิดเป็นรูปทรงสูงขึ้นไปเรียกว่าเตียบ ซึ่งจะใส่พวกอาหารคาวหวานใช้ในขันหมากอย่างเงี้ย ก็จะใส่ขนมสี่ถ้วยไปด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าเวลาเราไปไหนแล้วคนทักว่า เฮ้ยไปไหน แล้วเขาตอบว่าไปกินสี่ถ้วย เราก็จะรู้ทันทีว่าไปงานแต่งงาน
ไปงานแต่ง อืมแต่เวลาทำให้คนงานกินเข้าใจได้นะครับเพราะว่าบางทีแบบมีแต่ของแบบมีความหวานมีแป้งอย่างเงี้ยมันให้พลังงาน
มันให้พลังงาน
ใช่
คนโบราณเป็นแบบนี้แหละ คนสมัยใหม่รู้สึกว่ากินขนมโบราณแล้วมันหวานจัดแล้วมันอ้วน
เราอ้วน อืม
แต่คนโบราณเขาไม่ได้กินทุกวัน เขากินเวลาเฉพาะมีงานสำคัญหรือไปเอาแรงกันไปช่วยงานกันไปลงแขกเกี่ยวข้าวกันเงี้ย
อืม อืมอืม
เขาก็จะทำเลี้ยง แล้วมันก็ได้ออกกำลังออกแรง เขาก็จะไม่อ้วนไง
อ๋อ งี้คนงานกินแล้วใช้ออกกำลังแล้วคนแต่งงานเขาต้องออกกำลังอะไรกันนะครับ
ออกกำลังกาย แบบว่าถูบ้านถูเรือนอะไรอย่างนี้แหละ
ขอรับหญิงย่า
เออ
เล่นแบ๊วไปเลย
แม่ช่างงามเหลือเกิน เวลาทำขนมยิ่งน่าชื่นชม
ใครกันนะ ที่จะโซเอาท์
ได้เวลากินขนมของเราแล้ววิธีการกินขนมสี่ถ้วยก็คือเราจะตักแต่ละอย่างเอาลงไปในถ้วยเดียวกัน
ครับหญิงย่า อ่าอย่างนี้นี่เองไอ้เราก็คิดว่าต้องกินทีหนึ่งสี่ถ้วยที่จริงอาหารไทยชอบทำอะไรอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าเป็นแบบ partition partition นะมีความมีหลายๆอย่าง
มันเหมือนกับว่ามันให้รสสัมผัสที่มันจะไปด้วยหลากหลายแล้วไปด้วยกันก็เป็นขนมกินสี่ถ้วย
หลายๆหลากหลาย โอ้ขอบคุณครับ
เวลากินก็เอาผสมมันเข้าด้วยกันข้าวเหนียวมันก็จะอมน้ำกะทิเข้าไปมันก็จะทำให้หวานนุ่มนวลขึ้นอย่างนี้แล้วก็จะได้ความกรุบกรุบกรอบกรอบของ
อื
ข้าวตอก
ม อืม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 ข้าวทอด
แต่เดี๋ยวนะย่าว่าย่าจะตักขึ้นไปให้ท่านเจ้าคุณก่อน
อ๋อนี่ของท่านเจ้าคุณเหรอครับอย่างเงี้ย
ใช่สิจ๊ะ
อืมตายตายตาย
โอ้ไม่ได้เรื่องได้ราว
อืมเอาให้ท่านเจ้าคุณได้เลยครับผมชิมแล้วไม่มีอันตรายอะไร
โอ้โหอยากจะฟาด เดี๋ยวฉันตักใหม่เอง
โอเคครับ
จะกินก็กินไป
อุ๊ย ถึงตาเราที่ต้องเตรียมขนมไปแข่งคุณหญิงย่าเหมือนกันแต่ขอกินของคุณหญิงย่าให้หนำใจก่อนเถอะ
อืม ไม่เร็ว
ขนมสี่ถ้วยค่ะท่าน ลองชิมดูนะเจ้าค่ะ
ช้าก่อนครับท่านเจ้าคุณ
เดี๋ยวชิมก่อน
เอาเลย
ชิมก่อนแล้วชมก่อน
กันซีนเวอร์
ขนมอร่อยกลมกล่อมมาก
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ช้าก่อนครับท่านเจ้าคุณผมก็มีขนมสามแท่งมานำเสนอท่านเจ้าคุณเหมือนกันขอรับ
มันคิดจะวัดรอยเท้าอย่าละย้อย
ใจเย็นก่อนค่ะคุณหญิง คุณเตอาจจะมีอะไรใหม่ๆมาเสนอเป็นตัวเลือกก็ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้วัดหรอกครับถ้าจะวัดกับหญิงย่าแท่งเดียวก็พอไม่ต้องถึงสามแท่งหรอก นี่ขอรับท่านเจ้าคุณ และนี่คือขนมสามแท่งของกระผมเองไอศกรีมเอเชียนดีไลท์เป็นการนำขนมไทยจากเป็นถ้วยมาสู่เป็นแท่งได้อย่างมีชั้นเชิงแถมยังมีให้เลือกตั้งสามรสชาตินะครับมีบัวลอยกะทิปังนมเย็นแล้วก็สาคูแคนตาลูปโยนถ้วยทิ้งไปได้เลยขอรับขนมไทยต่อไปนี้ไม่ต้องใช้ถ้วยแล้ว
ของย่านี่นะ Asian Delight รสสาคูแคนตาลูปเครื่องแน่นเต็มเครื่องเต็มคำนะที่สำคัญหอมแคนตาลูปมากย่าชอบ หอมมาก
ของนมนี่บัวลอยกะทิเจ้าค่ะบัวลอยนั้นนุ่มหนึบเหมือนเลยหอมกะทิเลยเจ้าค่ะ
ใครจะไปเชื่อ
คุณคุณหญิงเจ้าค่ะ
งกจังเลย
ส่วนของกระผม หอมนมเย็นยังกับนมเย็นจริงๆอยู่ในถ้วยแต่มาอยู่ในแท่งและกัดเข้าไปแต่ละคำจะเจอเนื้อขนมปังเผลอๆตามร้านยังให้มันไม่เยอะเท่านี้เลยขอรับกินตบท้ายหลังจากทานอาหารคาวแล้วรู้สึก fresh sweet มากเลยครับคุณหญิงย่า
อืมกิน Asian Delight รสขนมไทยก็ใช้ภาษาไทยมันถูกต้องสิจ๊ะจะมาเฟรชเฟิร์สอะไรก็กินแล้วรู้สึกสดชื่นอย่างนี้
รู้สึกรื่นใจเหลือเกินครับคุณหญิงย่า
แต่ว่าจริงๆขนมสี่ถ้วยของย่าเนี่ยย่าทำเองกับมือเลยนะอันนี้รู้หรอกว่าพ่อไม่ได้ทำเองกับมือหรอกรู้
จะทำเองได้ไงขอรับคุณย่าผมก็ขโมยอัดคุณหญิงย่าไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศสิขอรับคุณย่ามีขายทั่วไปเลยหรือถ้าคุณหญิงย่าขี้เกียจนะครับก็สามารถสั่ง delivery ผ่านแอปพลิเคชันให้มาส่งถึงเรือนได้เลยขอรับ so easy ครับคุณหญิงย่า
So easy หรอ ย้อย
เจ้าคะ
ถุงเงินย่าไปไหน
อ้าว
โอ้ตายแล้วไป
มันอยู่ตรงนี้
ช้าไปแล้วคุณหญิงย่าร้านนั้นเขารวยไปแล้วผมเหมามาเต็มเลยจะได้กินทั้งปีไงล่ะขอรับ
ซื้อ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะท่านเจ้าคุณคะได้เวลาตัดสินแล้วล่ะค่ะว่าขนมสี่ถ้วยของอีฉันหรือขนมสามแท่งของพ่อเตอันไหนดีเลิศไปกว่ากันคะ
อร่อยทั้งคู่เลย
อย่างนี้เวลามีแขกบ้านแขกเรือนมาสักร้อยสองร้อยคนเราก็แค่ใช้อัดซื้อมาเลี้ยงท่านไงครับไม่ต้องมานั่งกวนขนมจนกลายเป็นป๊อปอายเหมือนคุณหญิงย่าหรอกครับ <laughs> สะดวกจริงๆแถมยังได้รสชาติไทยแท้รับรองจัดเต็มคำไทยทุกคำครับ
แล้วก็ไม่รู้จักบอกย่าก่อนให้ย่าเหนื่อยแทบตาย
ก็ผมอยากส่งคุณย่าไปแข่งประเวศยิมนี่ขอรับ
เสร็จแล้วใช่ไหมนมย้อย งั้นยกสำรับเข้าห้องจัดการเฮ้ย เข้าครัว เข้าครัว แม่ช่างงามเหลือเกิน เวลาทำขนมยิ่งน่าชื่นชม
ไปคุณหญิงย่าไปรับใช้เขากันไปคลานเขาเข้าไป อ๋อไม่ได้เชิญด้วยไปคุณย่ากลับเรือนกันเถอะ
สะสมเงินใหม่นะขอรับย่าย่าหน่อยย่าเป็นกี่แล้วสนุกนะผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเดินเองแล้วกันนะครับเอาพี่ทายเอาทาย
วอลเอเชียนดีไลท์สามรสใหม่ขนมไทยจากถ้วยสู่แท่งเต็มเครื่องเต็มคำรสชาติไทยแท้ลองเลย